สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานปืนพร้อมยิงนะครับ ชุดนี้ก็มีประมาณ 19 กระบอกนะครับ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็จะมีเก็บ 30 กระบอก ชุดนี้อาทิตย์นี้นะครับ 19 กระบอกนะครับ น่าจะจัดส่งไม่หมดนะครับ วันนี้ก็น่าจะส่งได้ประมาณ น่าจะไม่เกิน 10 กระบอกนะครับ พรุ่งนี้ก็จะตามไปอีกนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นมือสอดทรงลูกซองนะครับ ค้างอันไปนะครับ ตามลูกค้าสั่งนะครับ ว่าต้องการแบบไหน ชุดนี้เสร็จชุดต่อไปก็จะขึ้นอีกประมาณ 20 กระบอกนะครับ ลูกค้าที่สั่งไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอท้ายนะครับ ชุดนี้ก็จะมีทั้งรางเหลี่ยมรางกลมนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ความยาวก็สั่งได้นะครับ 120 103 104ยังเก็บรายละเอียดยังไม่ค่อยหมดนะครับ แต่ต้องตัดท้ายอลูมิเนียมอีกครับทรงลูกซองกำคอนะครับ นี่นะครับ เป็นปีกโรลเลอร์ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ ลดน้ำหนักปลาย เสริมยางได้นะครับ ปีกโรลเลอร์ นี่นะครับ ของลูกค้าท่านใดบ้างเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งอีกทีนะครับ ก่อนจัดส่งนะครับ มีทั้งไม้ประดู่ไม้ชิงชันนะครับ ไม้ชิงชันก็จะมี1 2 2กระบอกนะครับ1 3กระบอกนะครับ ไม้ชิงชัน สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ TID Line หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 095-502-6338 นะครับ เตรียมจัดส่งให้วันนี้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ไม้ประดู่จะอยู่ที่ 3,800 นะครับ เก็บปลายทางเพิ่ม 100 นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ปืนพร้อมยิงนะครับ ไม้ประดู่ นี่นะครับ ชุดรางก็สั่งได้จะเอา120 103 104นะครับ เอารางกลมรางเหลี่ยมระยะชักเท่าไหร่สั่งผมมาได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหน เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ อุปกรณ์ปืนยิงปลาก็มีนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ปีกโรลเลอร์ชุดไกราง ปีกโรลเลอร์ เดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวจะทำเป็นแบบแกะลายนะครับ ใส่ปืนพร้อมยิงนะครับ ก็จะเพิ่มราคาประมาณ 300-400 นะครับถ้าปีกแกะลายนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตามที่ผมให้ไปตะกี้นะครับ เบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับ 095-502-6338 นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ ถ้าทักมาไม่อ่านไม่ตอบก็โทรมาได้นะครับ เบอร์นี้เลย นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่างวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ชื่อเฟซก็ชื่อนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ